Good morning สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้เช้าวันอังคารนะคะ Good morning <laughs> Tuesday today แม่บ้านบ่ได้ลงคลิปวิดีโออยู่ในแฟนเพจของแม่บ้านโดนนะคะ แล้วก็บ่ได้ลงคลิปลงนั่นลงนี่อ่ามีพอได้ลงไปมีเพื่อนๆเพิ่นว่าคิดฮอดหายไปไสหลายเดือนแท้ว่าซั่น <laughs> เอาไปเบิ่งตายโพสต์ครั้งสุดท้ายเดือน April ว่าซั่นอ้าวเอาตอนนี้นะคะในกนาดรับรับส่ง Good morning. Just wake up or something?
No.
Morning. สวัสดีค่ะ กับปิวร้อย Lifestyle Channel นะคะ <coughs> หลังจากมื้อเช้านะคะกับอะไรนะ <laughs> หลังจากมื้อเช้าก็ไปส่งลูกรถติดติดนะคะ จนแมทธิวไปโรงเรียนสายแต่มันติดอีหยังติดแน่บางเสาร์นี่กลับมากอะเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางต้นไม้ต้นเอ่อ money tree เฮานี่ล่ะต้นไม้นำโชคเขาเขาเขาเสียไว้เป็นต้นไม้นำโชคนะ money tree กับปลูกง่ายที่แม่บ้านเอาให้เบิ่งนั่นแหละแม่บ้านก็กำลังเพาะต้นนั้นต้นนี้เพิ่มกำลังว่าสิขายอยู่ใน eBay นั่นล่ะกับว่าต้นแพงดอกต้นละสองปอนด์สามปอนด์เก้าเก้าบวกค่าส่งแต่ว่าก็บ่ได้ท่านได้ขายอยู่ <laughs> เขาก็เพาะให้มันเกิดหาก่อนแม่บ้านค่อยสิเอ่อค่อยสิเอ่อลงขายนะคะ มันท่านได้เกิดราก ขายก็จะขายแต่ต้นมันห่อใส่แล้วก็ห่อใส่อันนี้ดีๆแล้วก็เขาไปเบิ่งอยู่ใน eBay นะคะ ตอนนี้คือเห็นว่าเมืองไทยฮิตเอียง ต้นกล้วยมีใบด่างอะบ่ <laughs> ใบด่างแบบใด <laughs> เห็นเป็นเขาอันอยู่ในเฟซบุ๊กนี่แหละกำลังโจกกันอยู่อันใบด่างใบด่างว่าสันต้นละสี่หาหมื่นว่าสันป้าดที่โทฮิตเป็นช่วงๆเนาะตะกี้ก็ว่าฮิตอันเฟื่องฟ้าแต่สมัยแม่บ้านเป็นเด็กหน่อยฮิตเฟื่องฟ้าฮิตเฟื่องฟ้าแล้วไม่ฮิตอันต้นโป้ยเซียนตอนต้นโป้ยเซียนนี่แม่แม่เราปลูกปลูกเป็นสวนเลยสวนโป้ยเซียนสวนบักย้อยหนึ่งก็ได้ขายได้เงินย้อนอยู่เด้ขายโป้ยเซียนพันนั่นพันนี่เองติแม่บ้านเฮ็ดต้มมาม่านะคะแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนี่นะคะมาม่าของแม่บ้านช่องใหญ่วันนี้ขี้เกียจทำกับข้าวต้มมาม่าใส่หมูอบที่เหลือแต่วางวันอาทิตย์นั่นแหละวันนี้ก็วันอังคารนะคะแต่ท่านดิบูดเอาเข้าตู้เย็นไว้ ที่ว่าปลูกที่ว่าปลูกต้นเอ่อ money tree นี่มันก็ แม่บ้านเพิ่งเขาไปเบิ่งอยู่ใน eBay นี่ล่ะบางเทื่อเขาก็ขายเป็นใบ ใบสี่ใบสี่ใบสองปอนด์บวกค่าส่ง มันก็ซ้ำมันก็ได้กำไรอยู่แล้วล่ะเพราะว่าต้นไม้เฮาบ่ได้ลงทุนอีหยังเฮาก็นี่แล้ว ก็ปลูกเนาะแต่ว่าแม่บ้านก็ถามมันใหญ่กว่านี้ก่อนแม่บ้านทันได้ขายดอกแม่บ้านลองเอาใบมาเสียบลองเบิ่งว่ามันสิเกิดรากบ่ร้านซุ่มหนึ่งที่ว่า Alpha Elephant Bush แม่บ้านก็ลองเอามาเสียบใส่ดินคันมันเกิดรากแม่บ้านค่อยสิลงขายนะคะ ตอนนี้ก็เข้าไปเบิ่งตลาดก่อน ว่าเป็นจั่งใดจั่งซี้นะ ก็ที่ว่าขายผักขายหยังแม่บ้านก็ส่วนมากพี่คนไทยเพิ่นก็สิเฮ็ดช่วงเนี้ยช่วงซัมเมอร์ที่ว่าเพิ่นพากันปลูกผักแล้วก็ขายจั่งซี้นะขายนำกันนี่ล่ะขายในบ่ได้ว่าขายใน eBay ดอกขายอยู่ Facebook นำกันนี่ล่ะจั่งซี้นะแต่ว่าแม่บ้าน ขายต้นจั่งซี้ดีกว่า <laughs> แฮ่ได้ขายบอกไว้ซื่อๆ นี่อาหารเย็นของแฟนแม่บ้านนะคะ <laughs> กินง่ายมากนะคะ bean on toast มื้อนี้แม่บ้านขี้คร้านเฮ็ดกับข้าว ครอบครัวแม่บ้านเป็นอะไรที่กินง่ายๆมื้อมันเฮ็ดกับข้าวกับมันอยู่นะคะมื้อขี้คร้านคือว่าเราเฮ็ดงานแล้วเราก็เมื่อย นี่นะคะ bean เฮา ลูกก็กินต้มมาม่าคือกันเขาต้มกินเองว่าซั่นดอกเพราะว่าแบบมาม่าไทยก็ใส่น้ำร้อนซื่อๆแม่นบ่ล่ะ ก็กินง่าย โอ้ พอไปกินหม้องเฮ็ดงานกันนะ bean นี่ <laughs> นี่นะคะ ทาดา นี่นะคะ อาหารแลงของแม่บ้าน noodle มันยังร้อนอยู่ อ่ามันเย็นกว่านี้จักหน่อยก่อน แม่บ้านสิมาคุยหนึ่งสู่ฟัง แม่บ้านก็ คือว่าแล้วแม่บ้านก็อยู่นี่โดนก็มีเพื่อนที่รู้จักกันเพื่อนร่วมงานมารู้จักกันมาตั้งหลายปีเนาะ เราเป็นเพื่อนฝรั่งนี่ล่ะ เราชื่อว่าเจสซี่ คำว่าเป็นเพื่อนนี่ก็บ่ได้ว่าอายุส่ำกันดอก เราอายุหลายกว่าแม่บ้านเราหกสิบกว่าแล้วล่ะ เพราะว่าตั้งแต่หก sixty birthday โอ้ยหน้าตา อ่า เราเป็นเพื่อนที่เป็นมีน้ำใจนะคะ เราเป็นเพื่อนที่มีน้ำใจมาก เราเป็นคนโมทาเป็นอีกประเทศหนึ่งที่มาอยู่อังกฤษคือกัน เราได้แฟนต่างเราเราได้แฟนคนอังกฤษแต่หลายปีแล้วล่ะ ก็เลิกลากันแล้วรู้จักกันตั้งแต่แม่บ้านมาอยู่นี่ใหม่ๆ เพราะว่าเราเราเฮ็ดงานอยู่แค่อยู่ care home แล้วก็เพื่อนคนไทยก็เฮ็ดงานอยู่ care home ก็เลยแนะนำให้รู้จัก เราก็มักม่วนคือกันจั่งซี้นะ มักดื่มมักกินคือกันตั้งแต่สมัยเรายังหาเน็ตอายุหลายนะ แบบตอนแม่บ้านเฮ็ดงานอยู่ care home หม้องนี้ก่อนแม่บ้าน ทำงานอยู่ห้องซักรีดนะทั้งห้องครัวห้องซักรีดเป็นทั้ง domestic ทำความสะอาด ตั้งแต่ ห้าหกปีขึ้นหลังแล้วแต่หลายปีแล้ว เราก็เฮ็ดอยู่หันก็เล่าแล้วมาเป็นไทยแม่บ้าน <laughs> หมายถึงว่าเฮ็ดอีหยังเราก็ back up ซอยเหลือเฮาตลอดจังซี่นะ เราก็เคยมาดูแลลูกให้เทื่อสองเทื่ออยู่มาเป็น babysit เราก็นิสัยดีนะบาดนี้ พอดีแม่บ้านเฮ็ดงานที่ว่าแม่บ้านใหญ่แม่บ้านก็เลยที่ว่าบ่ได้เห็นเราแม่บ้านเปลี่ยนงานมาเฮ็ดงาน care แม่บ้านก็เลยออกจาก care home หม้องหัน แต่ว่าก็คือว่ายามแม่บ้านขับรถกลับมาจากเฮ็ดงาน ตะกี้ยามเฮ็ดยามมื้อเช้ายามบ่ายๆเลิกงานมา เราก็สิย่างกลับไปเฮ็ดย่างกลับบ้านก็สิสวนทางกันแม่บ้านก็สิบ๊ายบายขับรถเราก็สิจำรถแม่บ้านได้จังซี่นะ พอเฮ็ดได้ก่อนสองปี ปีสองปีก่อนที่ว่าโควิดกำลังสิมาแม่บ้านก็เห็นคนที่เฮ็ดงานอยู่ care home เราไปเฮ็ดงานอยู่โรงพยาบาล ที่เราเป็น care แม่บ้านได้ถามถามข่าวเจสซี่ว่าเจสซี่เป็นจังใดจังซั่นจังซี่เราเลยว่าเอ้าเธอบ่รู้ติว่าเจสซี่เราเป็น dementia ว่าซั่น เด็กเขาอยู่ไปอยู่ care home เพราะเราเป็นหนักว่าซั่นแม่บ้านเลยโอ้ยบ้านนี้ก็ตอนแรกก็แม่บ้านก็คิดเนาะว่า เราอยู่ care home ใดว่าสิไปยามจักค่ะสิไปยามจักเทื่อลองเบิ่งสินะว่าเราอยู่ไสฮอดทันได้ถามข่าวบัดก็มาเป็นโควิดเขาก็ห้ามคนไปเยี่ยมอยู่ care home จังซั่นจังซี่นะบัดนี้ เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนี่ล่ะ แม่บ้านก็เลยเห็นยายอีกผู้หนึ่ง <laughs> ยายอีกแล้วเราก็ไปเอิ้นยายล่ะที่เพื่อนร่วมงานล่ะอายุหกสิบหกล่ะ เราทำงานเป็น care อยู่โรงพยาบาลเนี่ย ก็คุยกันถือข้อตั้งแต่พ้อกันตั้งแต่ก่อนโควิดสินี่ล่ะบาดนี้ก็ฮู้ว่าเราเป็นหมู่กับเจสซี่คือกันรู้จักกันแล้วเคยเฮ็ดงานอยู่ care home จังซั่นจังซี่นะบาดนี้เราก็ย้ายไปเฮ็ดอยู่โรงพยาบาลเลยพ้อกัน เราก็เลยว่าโอ้ฉันอยากเว้าสู่เธอฟังแต่โดนแล้วฉันบ่เห็นเธอจักเทื่อยายเราว่าเราชื่อว่าลิตา ก็เลยว่าเอาเว้าเรื่องหยังว่าซั่นเธอจำเจสซี่ได้บ่จำได้ว่าซั่น เจสซี่เราเสียแล้วเด้ตั้งแต่ปีกายว่าซั่นแม่บ้านเลยอ๋อ มาตาลิตูนแท้แม่บ้านเห็นหน้าคิดพ้อหน้าเราก็จ้องแบบคือพ้อ คิดพ้อหน้าเข้ามาในในหัวจังซี่นะ เราเป็นคนขี้เกรงใจพร้อมเจสซี่เป็นคนขี้เกรงใจ แม่บ้านก็คิดเข้ามาเนาะทำงาน ทำงานทำความสะอาดอยู่เบิดปีเบิดชาติ เฮ็ดแต่อยู่หม้องเดียวเป็นสิบกว่าปี พอสิได้ใช้เงินเกษียณเจ้าของ เพราะว่าเราอีก เพราะว่าตอนนั้นแม่บ้านยังคิดพ้ออยู่เธอไปคุยเรื่องหยังแม่บ้านถามเราเนาะโอ้ฉันไปคุยเรื่องเงิน pension ฉัน ฉันมีสอง pension pension หนึ่งของเอ่อ private pension อีก pension หนึ่งเป็นของรัฐบาลฉันคันฉัน อ่าเซาเฮ็ดงานฉันก็สิได้สอง pension จังซั่นจั่งซี้แล้วก็บอกสู่เราฟังเราก็โอ้ดีตัวละเนาะจังซี้นะ บัดนี้ก็ใกล้สิได้ใช้เงิน pension เจ้าของแล้ว กลับมาเป็น dementia ได้ส่งเขาไปใน care home เฮ็ดงานอยู่ care home บัดนี้ก็เจ้าของหมายถึงเล่านะเลยเฮ็ดงานอยู่ care home อยู่เบิดปีเบิดชาติป่วยมากก็ได้ส่งเขา care home เพราะเราเป็น dementia คือจำนั่นจำนี่บ่ได้แบบแบบร้ายแรงเลย แบบเป็นรวดเร็วของเรา ลางคนเป็นหลายก็ย่างบ่ได้นะคะย่างบ่ได้เว้าบ่ได้จังซี่นะเป็นมันเกี่ยวกับอาการทางประสาท สมองถูกทำลายสมองฝ่อจังซี่นะสมองมันฝ่อว่าไงมันก็เลยมีอาการซึ่งคันสิเป็นส่วนหน้าส่วนหลังส่วนนั้นส่วนนี้มันก็สิผลกระทบคือ speech คำเว้าการเอ่อย่างการนั่นการนี่จังซี่นะความจำหลายๆอย่าง เราก็มาตายอืมอ่า life so short ก็แล้วเอ้าข่าวเศร้าแต่ก็บ่เป็นหยังแล้วเราไปดีแล้วล่ะเฮ็ดงามคมเฮ็ดงามความดีคนเขาสิได้จำเดี๋ยวมาแลงแม่บ้านก็ไปทำไปทำงานนะคะ เอาส่งข้าวข้าวเอากินข้าวต่อนะคะ นี่นะคะแม่บ้านเปลี่ยนกระถางใหม่ให้เมื่อเช้านะคะตะกี้กระถางหน่อยมาเป็นกระถางใหญ่ขึ้นกว่าเก่าแล้ว อันนี้ก็เสียบไว้ที่ว่าจะขายนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นใหญ่ขึ้นมาแล้ว อันนี้ได้มาเมื่อเช้านะคะสองต้น
And I'm not going to do it.
นี่นะคะ
Instead, I brought my friend here.
มื้อเช้า ที่ได้มาแล้วก็ต้นนี้ก็เปลี่ยนกระถางใหม่ใหญ่กว่าเดิมนะคะ
Please subscribe. This is